อ่ะ มัธยฐานนะครับ จากข้อมูล 47 17 9 35 48 95 แล้วก็ 17 ข้อมูลมีทั้งหมดอยู่ 7 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้น n เท่ากับ 7 ขั้นแรกเนี่ย ขั้นที่ 1 ให้เอามาเรียงข้อมูลก่อนนะครับ ให้เรียงจากน้อยไปหามาก หรือจะเรียงจากมากไปหาน้อยก็ได้ แต่ในที่นี้เรียงจากน้อยไปหามากนะครับ เรียงน้อยไปหามากตัวแรกก็ได้ 9 17 17 มี 2 ตัวก็ตำแหน่งที่ 2 กับตำแหน่งที่ 3 ไล่มานะครับ 35 48 49 95 ก็ครบ 7 ตัวนะครับ เรียงจากน้อยไปหามาก อันนี้คือขั้นแรก ต่อไปขั้นที่ 2 หาตำแหน่งมัธยฐาน สูตรของการหาตำแหน่งจะบอกว่า n บวก 1 หาร 2 n ก็คือจำนวนข้อมูล n มีทั้งหมด 7 ตัวก็จะได้เป็น 7 บวก 1 หาร 2 7 บวก 1 เป็น 8 เอา 8 หาร 2 เหลือ 4 ตำแหน่งมัธยฐานคือตำแหน่งที่ 4 ก็คือตัวที่ 4 นะครับ ที่จากเราเรียงข้อมูลเนี่ยตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ตัวที่ 4 ตรงกับ 35 เพราะฉะนั้นมัธยฐานของเราก็คือ 35 นะครับงั้นข้อนี้มัธยฐานได้ 35 อ่ะ ต่อไปมาดูข้อ 2 ข้อ 2 มี 30 48 27 59 61 แล้วก็ 74 มีทั้งหมดอยู่ 6 ตัวนะครับ ขั้นแรกก็เอามาเรียงข้อมูลเหมือนเดิมเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ 27 30 48 59 61 แล้วก็ 74 หาตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ สูตรการหาตำแหน่ง n บวก 1 หาร 2 n ข้อนี้มี 6 ตัวนะครับ 6 บวก 1 หาร 2 6 บวก 1 เป็น 7 7 หาร 2 เหลือ 3.5 ตำแหน่งที่เราได้คือตำแหน่งที่ 3.5 นะครับ ตำแหน่งที่ 3.5 ก็อยู่ระหว่างตำแหน่งที่ 3 กับตำแหน่งที่ 4 นั่นก็คืออยู่ระหว่าง 48 กับ 59 นะครับ อยู่กึ่งกลางระหว่าง 48 กับ 59 ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราหามัธยฐานนะครับ เราก็เอา 48 บวก 59 หาร 2 นะครับ หากึ่งกลางของมันก็เอาไปหาร 2 48 บวก 59 ได้ 107 107 หาร 2 เหลือ 53.5 เพราะฉะนั้นมัธยฐานข้อนี้คือ 53.5 นะครับ ข้อ 3 กับข้อ 4 ลองทำเองนะครับ
เจ้าของรถกระบะสีส้ม